ก็สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี หกสิบเจ็ด วันนี้เราจะมาพูดถึงส่งภาพอะไรดีสำหรับช่วง Q สี่ นะคะสำหรับ Photo Stock นะคะ ก็บางทีมัน บางทีทำไปทำทำงานทำไปทำมามันก็ตันๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถามว่าช่วงต้นเดือนคือจริงๆ วันนี้วันที่หก หกพฤศจิกายนเนาะอีกสองเดือนก็จะหมดปีละ ช่วงต้นเดือนถามว่าเราจะเริ่มดูจากตรงไหนบ้าง คือจริงๆเราดูอยู่ประมาณ สี่ห้า ที่ เอาอันแรกเลยก็ อันนี้ก่อน เดี๋ยวลิงก์จะเก็บไว้ให้ใน เอ่อ เก็บไว้ให้ใน description นะคะ มันจะเป็นพวก search trend นะคะ อย่างอันนี้ของ Freepik contributor เขาก็จะบอกเลยว่าเขาอยากได้อะไรบ้าง เนี่ย เออ อันนึงเลย มันคล้ายๆเป็น brief นะคะ ว่าแต่ละอันมีอะไรบ้าง อย่างเช่น ที่เป็น เอ ไอ generative ก็จะเป็นพวกอย่างเงี้ย peaceful landscape hyper realistic illustration อ่า อะไรอีก diverse อะไรพวกนี้ คือจริงๆเราสามารถที่จะคลิกเข้าไปเพื่อดูดู brief ได้นะคะว่าเขาอยากได้อะไร เนี่ย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคือให้เรามีแนวทางในการส่งงานนะคะ อย่างอันนี้คือดูเฉพาะที่เป็น เอ ไอ เอ ไอ ที่ต้องการนะ อย่าง brief นี่คือ peaceful landscape ก็เป็นพวก อืม landscape แบบ เออ สวยๆหน่อย ว่างั้น ก็เดี๋ยวไปดูเพิ่มนะคะ ในใน description อย่างอันนี้คือ peace keyword นี้เลยนะ peaceful landscape หรืออย่างอันนี้ hyper realistic ก็จะเป็นภาพที่ไม่ไม่เป็นธรรมชาติมากนะคะ อาจจะเป็นภาพที่แบบว่า ตามคำแปลเลยค่ะ hyper realistic หรืออย่างอะไร diverse ก็ อ๋อ ความต่าง เช่นผิวสี สีขาว สีดำ อะไรแบบเนี้ย ต้องต้องลองดูนะ ภาพนี้เออเนี่ยแปลกดีเหมือนกัน มีอะไรอีก อ่า animal นี่เป็นลักษณะของ animal แบบตลกตลกเนาะว่าไหมแล้วเนี่ยตัวอย่างก็น่าจะได้ brief ตั้งเท่าไหร่สี่อันแล้วเนาะ ถัดมาที่ไปดูก็คือจะเป็นของ MiriCanvas นะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็จะเอาลิงก์ไว้ให้ มันจะเป็น MiriCanvas Trend Report ว่าเขาต้องการอะไร ก็เอามาให้ดู สอง เดือนคือ November กับ December เดี๋ยวดู November ก่อน November ที่ที่เขาพูดถึงมันจะเป็นธีมอย่างเช่น Black Friday Autumn เนาะ Thanksgiving Day ก็คือสิ้นเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีศัพท์คำเนี้ย Black Friday อันหนึ่งละ Autumn ส่งเป็นอะไร Thanksgiving อะไรเนี่ย อย่างพวกไก่งวงเนี่ยจะเห็นบ่อย ลักษณะนั้น ถัดมาก็จะเป็น December December ถ้าถ้าพูดถึงเลยคือเราจะนึกถึงคริสต์มาสเนาะ keyword อันหนึ่งก็คริสต์มาส Winter End of Year แล้วก็ Year of the Blue Dragon ลักษณะนั้นเนี่ยคริสต์มาสก็มีอะไรบ้าง เฉลิมฉลองอของขวัญ คริสต์มาส ปีใหม่ เอ่อ Santa Claus อะไรแบบนี้ Winter ก็คือพวกเนี่ย Snowman Winter เขาเรียก cozy room เนาะ cozy room end of year ก็อันนี้ของเด็กนะคะ พวกเด็ก พวกแบบกิจกรรมของเด็กเอง หรือว่าเป็นพวกเอ่อ Happy New Year อะไรเงี้ย Year of the Blue Dragon เออ ลักษณะนั้น นี่คือสองอย่างของของ MiriCanvas คราวนี้มาดูเอ่อ ShutterStock บ้าง คือจริงๆ ภาพภาพที่ส่งเนี่ย ที่พูดถึงนี้สามารถส่งได้ทั้งภาพปกตินะคะ แต่ถ้าภาพ เอ ไอ เนี่ย ShutterStock ส่งไม่ได้นะ แต่คือเอาเอาเอา requirement ของเขามาเป็น brief อะค่ะ แล้วเราก็ไปส่งที่อื่น เช่น giving เนี่ย Thanksgiving ใช่ไหม festive decor ก็คือการแต่งห้องช่วงช่วงปีช่วงคริสต์มาสช่วงปีใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ celebrate การเฉลิมฉลองเอออะไรแบบนี้ อันนี้ของ อันนี้คือ request ของของ ShutterStock เนาะ ส่วนถ้าเป็น call for action ของ Adobe คือ Adobe นี่ส่ง เอ ไอ ได้ แล้วก็ส่งภาพธรรมดาได้ ก็อย่างมันจะมีอย่างเช่น Autumn Living Our Value Autumn มีอะไรอีก มี texture แบบแปลกๆ มี Autumn Keyword แล้วก็ Title คือพวกนี้อาจจะต้องไปดูเพิ่มนะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็อย่างอันนี้เป็น Winter คือจริงๆ มันก็ใกล้ Winter แล้วแต่ว่า Winter ของ Adobe ยังไม่ออกก็เลยมาเป็น Winter ปีที่แล้ว น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะคะ พวก Time to Reflect and Dream สำหรับปีนี้ถัดไปปีหน้า เอ่อ การเฉลิมฉลองภายในครอบครัว เนี่ยเขาเรียก eating and celebrating together winter ที่เป็น texture อย่างเงี้ยจะเราจะเจอบ่อยๆนะคะแล้วก็ลักษณะนี้ แต่ว่า color palette เนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะ ประมาณนั้น อันนี้ของของปีที่แล้ว แต่ของปีปีนี้ยังไม่ออกเลย ก็เดี๋ยวว่ากันอีกที นี่ก็น่าน่าจะพอได้ไอเดียการส่งภาพสำหรับ <coughs> Photo Stock เองนะ ในเวลาหาไอเดียส่งภาพ ไม่ว่าจะเป็นภาพ เอ ไอ หรือภาพปกติ ก็เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ